งมาตาปิตุปัฏฐานังพุทธทาราสสังฆโหอนาคุราชกัมมันตาเอตัมมังคารโมตมังทานันจะธรรมจริยา
อิมัง สุปพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภช
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องธรรมะวัดป่าหนองไฮด้วยนะครับ
นะเจ้าภาพศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคน มื้อนี้ได้นิมนต์พระสงฆ์เข้าสู่สถานที่ พระสงฆ์ก็ สามสี่ วัดพุ่นได้จังพ่อจังพ่อเก้ารูป เออ คันน้อยวัดก็บ่ทันพ่ออย่างอยู่วัดเฮานี่ก็มีรูปหนึ่งสองรูป เอ่อกว่าสิได้เก้ารูปก็สามวัดสี่วัดจึงพอเก้ารูปเพื่อความเป็นสิริมงคล แก่สถานที่ที่อยู่ที่อาศัยของเฮา คนคนหนึ่งที่สร้างบ้านขึ้นมาได้นี่ใส่ความเพียรใส่ความพยายาม พอสมควร บางคนเกิดมาจนเฒ่าจนแก่ก็บ่มีบ้านอยู่เด้ อยู่จังได๋ก็อยู่ แต่ว่าผู้ที่ขวนขวายสร้างบ้านอยู่ได้นี่คือใส่ความเพียรความพยายาม ความอดทนความขยัน เมื่อมีบ้านแล้วก็อยากทำบุญ อยากทำบุญ การทำบุญนั่นก็เป็นเรื่องดีพระสงฆ์เข้าสู่สถานที่ก็เป็นเรื่องดี แต่สิ่งจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปคือเอาธรรมะใส่เข้าไปในบ้านในเรือนในความเป็นอยู่ของเฮานี่ ใส่ธรรมะจังได๋ธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นบอกไว้เพื่อความเป็นสิริมงคล อย่างพระสงฆ์เพิ่นได้สวดไปน่ะมงคลสามสิบแปดประการ ถ้าสิหยิบยกเอามาเบิดทั้งสามสิบแปดประการก็ได้ แต่ว่าที่ใกล้เฮาที่สุดที่พอมองเห็นได้ก็มีทานันจะธัมมจริยาจะ ยาตกานันจะสังฆโห อนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคารมุตตมัง มัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคารมุตตมัง ให้ทานด้วย ประพฤติธรรมด้วยสงเคราะห์ญาติด้วยกรรมทั้งหลายไม่มีโทษด้วย ตัวนี้แหละมันสำคัญ บ้านเฮาก็สร้างดีอยู่ดอกบ้านเฮานั่นบ้านผู้ใดก็สร้างสร้างดีเบิดแต่ว่ามันขาดธรรม ขาดการประพฤติธรรมขาดการประพฤติธรรมจังใดคันมีครอบมีครัวก็บ่ซื่อสัตย์ต่อกัน คันมีลูกมีหลานก็บ่เคารพพ่อแม่ หรือว่าเฮาโตเฮาเองคือกันบ่เคารพปู่ย่าตายาย คันเป็นจังซั่นน่ะแปลว่ามันขาดธรรม แต่ถ้าบ้านหลังใดมีการเคารพนบไหว้พ่อแม่เคารพพ่อเคารพแม่ เอ่อ มีหูจักตอบบุญแทนคุณ ลูกเต้าเหล่าหลานก็เว้าง่ายสอนง่าย มันเป็นการประพฤติธรรมอยู่ในตัวของมันเอง นั่นแหละให้ทานมันต้องมีการประพฤติธรรมนำพร้อม คันให้ทานบ่ประพฤติธรรมนั่น ทานแต่ละครั้งแต่ละเทื่อ แต่ละที่มีแต่บาปอ้อยต้อยก็มีเด้ เอ่อ มีตามที่เฮาเห็นอยู่ เป็นอยู่นั่น เอ่อ ลางหม่องลางบ่อนนั่นก็ก่อนสิให้ทานก็ฆ่ากันซะก่อนจั่งให้ทานได้ ลางหม่องลางบ่อนก็ เมากันซะก่อนจั่งให้ทานได้ จั่งซี้เป็นต้น แต่ว่าเฮาทั้งหลายบ่เป็น เฮาทั้งหลายบ่เป็นให้ทานแบบที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้นั่นแหละ เอ่อ คันมีการให้ทานก็มีการงดเว้นจากบาป บาปทั้งกาย บาปทั้งวาจา บาปทั้งใจ ประพฤติธรรมไปด้วย ประพฤติธรรมในครอบครัวเด้อ ในครอบครัวเพื่อนบ้าน พ่อแม่นี่ล่ะ อันมีพ่อให้เบิ่งพ่อ มีแม่ให้เบิ่งแม่ มีสามี มีภรรยาดูแลกัน คันมีลูกก็ให้เบิ่งกัน เบิ่งลูกเบิ่งหลาน คันผู้เป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนเป็นหลอนว่าซั่นก็ให้เคารพนบไหว้พ่อแม่ อย่าเป็นคนเว้ายากสอนยาก นั่นล่ะเฮือนนั่นจึงสิมีความเจริญรุ่งเรือง หรือเป็นมงคล สงเคราะห์ญาติ ญาติเฮานี่มันเกิดขึ้นมานำกันนี่ คืออย่างลูกคุณพ่อคู่ใหม่นี่เนาะ คือสิหลายคนเติบอยู่ดอก คิดเบิ่งคือสิหลายคนเติบอยู่ หลายคนอยู่นั่นก็สงเคราะห์กัน หลังจากพ่อเพิ่นล่วงลับไป แม่ยังอยู่ก็จริง แต่ว่าพ่อล่วงลับไปแล้ว เฮาทั้งหลายก็ต้องสามัคคีกัน สามัคคีกัน รู้จักพี่รู้จักน้อง รู้จักเคารพ รู้จักนบไหว้ ผู้ใหญ่ก็รู้จัก ผู้น้อยก็รู้จัก จั่งซี้ล่ะ มันเป็นลักษณะของการสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน อันมีบุญมีกุศลจั่งซี้ก็มาร่วมกัน มาร่วมกัน สงเคราะห์ญาติ สงเคราะห์ญาติ ญาติหนึ่งก็คือญาติที่ล่วงลับไปเด้ อันผู้ที่ล่วงลับไปก็อย่าสุลืม คันเฮามีบุญแล้วก็ อุทิศส่วนบุญกุศลให้เพิ่น ให้เพิ่นอยู่ดี หรือว่าเฮาอยู่ดี หรือความรู้สึกดีๆมันเกิดขึ้นจากการให้ คันผู้ใดมีการให้ส่วนบุญผู้อื่นน่ะมันสิมีความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกดีๆก็คือความรู้สึกภูมิใจ ความรู้สึกได้ทดแทน เอ่อ ผู้เพิ่นล่วงลับไป กรรมทั้งหลายบ่มีโทษ ตัวนี้ล่ะมันสำคัญ ทุกวันนี้ <coughs> ทุกวันนี้ทุกโทษเวรภัยมันรู้สึกว่ามันมีอยู่ทุกหม่องทุกบ่อน ทุกหม่องทุกบ่อนเอาโลด ทุกโทษเวรภัย คันมาคิดเบิ่งแล้วทุกโทษเวรภัยมันเกิดขึ้นกับผู้ใด บ่ได้เกิดขึ้นกับเรือนเด้ บ่ได้เกี่ยวกับว่าเรือนบุกบ่ดี สร้างบ่ดี บ่แม่น เอ่อ เกิดขึ้นอยู่กับคน คนที่อยู่ในเรือน หรือว่าคนที่อยู่ในหมู่บ้าน คนอยู่ในสังคม คนอยู่ในโลก มันเกิดขึ้นกับคน คือการกระทำ การกระทำทางกาย การ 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 การกระทำทางวาจา แต่ก็การกระทำทางใจนั่นแหละมันเป็นกรรมเด้อมันเป็นกรรมพากันรักษาทางกายก็พากันรักษาทางวาจาก็พากันรักษา ทางใจก็พากันรักษา คันรักษาบ่ได้มันสิเป็นบาปเป็นกรรมคันรักษาได้มันก็เป็นกรรมบุญบุญกรรม คันรักษาบ่ได้มันก็เป็นบาปกรรม แต่ส่วนมากแล้วก็บ่พากันรักษาดอกบ่พากันรักษา อย่างโทษทางกายจังซี่ล่ะก็บ่พากันรักษาโทษทางวาจาจังซี่ก็บ่พากันรักษา ยิ่งโทษทางใจนั่นยิ่งบ่รักษาเอาซะเลย นั่นแหละเวลาเฮาทำบุญให้ทาน ทุกครั้งทุกเทื่อทุกที่ให้มันครบให้มันครบวงจรมัน จะเป็นการทำบุญให้ทานหรือชีวิตประจำวันของเฮาก็ตาม ให้มันครบวงจรวงจรจั่งใดวงจรแห่งธรรมะ วงจรแห่งธรรมะมันเป็นจั่งใดวงจรแห่งธรรมะนั่นให้บรรจุเข้าไปไว้โลดในชีวิตของเฮานั่น มื้อทุกมื้อทุกวัน ทุกมื้อทุกวันให้มันมี ทานมีศีลมีภาวนา ทานมีหรือยังถามเบิ่งเจ้าของ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมานี่เฮามีทานแล้วหรือยัง บ้านใดก็ตามถ้ามันจะมีพระดอก มันสิมีพระออกบิณฑบาตยามมื้อเช้า ตื่นเช้าขึ้นมาเฮาได้ให้ทานบ่แน่เฮาถามเบิ่ง คันเฮาบ่ได้ให้ทานโอ้ยมื้อนี้บ่ได้ให้ทานเด้อว่าซั่น เฮาได้รักษากายวาจาบ่ถามเจ้าของเบิ่ง บางเทื่อตื่นเช้าขึ้นมามันเว้าบ่ดีแล้วเดะ มันเว้าบ่ดีจั่งใดฮ้ายสะฮ้ายซาย ห่าลางเทื่อฮ้ายไปฮอดพระพู้นแล้วฮ้ายสะฮ้ายซายไป นั่นศีลเฮาบ่ดีเด้อศีลเฮาบ่ดี คันศีลเฮาบ่ดีเฮาก็สำรวมเข้าไว้ทานบ่ได้แต่ว่าศีลมันดีมันก็ยังเป็นบุญอยู่เดะ มันก็ยังเป็นบุญอยู่อย่าง ชนทางยุโรปอเมริกาเขาบ่จักดอกศีลห้า ศีลห้าเขาบ่ได้สมาทานคือเฮา แต่ว่าเขาบ่ฆ่ากันเขาบ่เบียดเบียนสัตว์เขาเมตตาต่อสัตว์จั่งซี้มันก็เป็นความดีตั่วล่ะ เอ่อเป็นความดีเป็นบุญ คันสิเว้าไปแล้วคันผู้ใดมีศีลผู้นั้นจะมีบุญอยู่ตลอด มีบุญอยู่ตลอดบุญใหญ่ซ้ำเป็นห่วงบุญเป็นห่วงกุศลเป็นของเก่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้นั่นแหละ คือศีลศีลก็คือการรักษากายรักษาวาจา บาดนี้ค่ำมาบัดมาพิจารณาเบิ่งอีกสองอย่างนี่บ่ได้เนาะบุญตอนเช้าก็บ่ได้บุญตอนรักษาศีลก็บ่ได้ เอาบุญภาวนา ภาวนาจั่งใดว่าซั่นลมหายใจเฮามีเบิดทุกคน มีเบิดทุกคนเนี่ยภาวนาหลายๆให้คิดเบิ่งหลายๆคิดอยู่ดอกคนเฮาน่ะมันคิดน้อยๆมันคิดน้อยมันคิดเอาเฉพาะอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากเด่นอยากดังเท่านั้นล่ะความคิดมันน่ะ แต่ว่าคิดเลิกเข้าไปกว่านั้นว่าได้ก็ดี มีก็ดีดังก็ดีอยู่ดอกแต่ว่ามันหั้นบ่โดน อันนั้นคิดคักๆน่ะคือภาวนา มันบ่โดนจักหน่อยก็สิจากโลกนี้ไป บ่มีผู้ใดหอบไปนำได้ หอบรถไปนำก็บ่ได้หอบบ้านไปนำก็บ่ได้ หอบ ทรัพย์สมบัติหรือว่ายศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆที่เฮาได้มาก็หอบไปนำบ่ได้ นั่นคือการภาวนาโดยเฉพาะเบิ่งลมหายใจของไผของมันเด้อ มองนี่ละมองมันสิพาอยู่เด้มองลมหายใจนี่ มองมันสิพาอยู่แล้วก็มองมันสิพาตาย เอออาตมาภาพเคยให้ คาถาอายุยืน ให้อาถาคาถาอายุยืนโยมนะโยมนะเอาไปปฏิบัติเบิ่งเด้อสามข้อนี่ว่าซั่น สามข้อนั่นก็มีทานนี่เด้เป็นหลักเอ่อมีทานเป็นหลักหนึ่ง ให้รู้จัก กินอาหารว่าซั่นบริโภคอาหารเอาไว้เด้อ คันอยากมีอายุยืนนั่นบริโภคม่วนใดล่ะม่วนที่มันเป็นประโยชน์ แนวใดบ่เป็นประโยชน์อย่าเอาใส่คืออย่างแนวใดล่ะบ่เป็นประโยชน์ยาเสพติดบ้าง สุราบ้างเอ่อดื่มแต่สุราเนี่ยเห็นมาหลายคนน่ะเด้ ดื่มแต่สุราดื่มแต่สุราดื่มไปดื่มมามันก็ติด ติดไปติดมามันก็เป็นปอดบาดนี้เป็นโรคปอดเป็นโรคมะเร็งในปอดในตับเข้าไป ชีวิตมันก็สั้นถ้าอยากมีชีวิตยาวก็รู้จักการบริโภค บริโภคแนวสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ แนวใดเป็นประโยชน์หาใส่ใส่สู่ร่างกายหาเงินได้ซื้อกินนำ ทำบุญไปพร้อมบาดนี้ข้อที่สองนั่นรู้จักทำบุญ บุญก็ให้มีคือกันกับที่บอกกันล่ะให้มีแต่เช้าให้มีทาน ให้มีรักษาศีลให้มีภาวนา คันมันครบถ้วนจังซี่แหละแปลว่าผู้นั้นได้ปฏิบัติธรรมได้ประพฤติธรรม หรือว่าได้รักษาเจ้าของให้มีอายุยืน หนึ่งบริโภคอาหารเอาไว้สองทำบุญเอาไว้คืออย่างพวกหมู่เฮานี่แหละทำบุญกันอยู่เรื่อยทำบุญกันอยู่เรื่อย ข้อที่สามก็คือหายใจเอาไว้ หายใจเอาไว้นี่คือหายแบบมีสติเด้อบ่แม่นหายถิ่มซื่อๆตั้งสติไว้ที่ลมหายใจ ลมหายใจเข้ากำหนดรู้ลมหายใจออกกำหนดรู้มันเบิ่งมันอยู่หั่น คันเบิ่งอยู่หั่นสิเห็นหยัง เห็นหลายอย่างเห็นหลายอย่างแม้ความโกรธมันเกิดขึ้นมันก็ระงับไปได้ ความโลภมันเกิดขึ้นมันก็ระงับไปได้ความโลภความโกรธความหลงต่างๆคันเฮาภาวนาหลายมันก็ระงับไปได้เฮ็ดให้เฮานั้นเบาเฮ็ดให้เฮานั้นสบายอยู่เย็นเป็นสุข อันนั้นมื้อนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของบ้านเนาะแล้วก็ตลอดถึงพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลานทุกท่านทุกคนที่มาร่วมงานในมื้อนี้ ถือว่าเป็นมงคลแล้วพระสงฆ์เข้าสู่สถานที่เข้าสู่ <coughs> เข้าสู่สถานที่ได้เห็นผู้เพิ่นสงบระงับก็เป็นมงคล สมนานัญจะทัสนัง แต่จะให้มันเป็นมงคลต่อไปเมื่อพระสงฆ์เพิ่นกลับไปแล้ว ความเป็นมงคลก็ยังอยู่ก็คือให้ประพฤติธรรมเด้อ ให้ทานนำ ประพฤติธรรมนำ สงเคราะห์ญาตินำ รักษากายกรรม วจีกรรม มโนกรรม บ่ให้มันมีโทษ แล้วก็รักษาสามอย่างที่บอกไว้นั่น ก็สิเป็นผู้ที่อยู่เย็นเป็นสุข สามอย่างที่บอกไว้ก็คือ กินอาหารให้มีประโยชน์ ทำบุญไว้ หายใจไว้ ขออนุโมทนาบุญกุศลอันใดที่พวกท่านทั้งหลาย ได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วในอดีตกำลังบำเพ็ญอยู่หรือจะบำเพ็ญต่อไปขออนุโมทนาอย่างยิ่ง บุญกุศลอันใดที่อาตมาภาพพร้อมด้วยพ่อแม่ครูอาจารย์คณะสงฆ์ได้ประพฤติปฏิบัติมาด้วยการบวชในพระศาสนารักษาศีลเจริญสมาธิเจริญปัญญาแสดงพระธรรมเทศนาในครั้งนี้ด้วยอำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขออุทิศบุญนี้ให้ถึงแก่หมู่ญาติของเฮาที่ล่วงลับละโลกนี้ไปญาตินั้นอาจเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยาย เป็นสามีภรรยาลูกหลานหรือแม้กระทั่งเปรตญาติตลอดจนเหล่าเทพเทวาผู้ปกปักรักษาบ้านหลังนี้เหล่าเทพเทวาผู้ปกปักรักษาญาติโยมทุกคนนายเวรผู้ติดตามพวกท่านทั้งหลายและสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้ตกทุกข์ได้ยากผู้มีความลำบากผู้เคยเบียดเบียนกัน ตลอดจนพวกสัมภเวสีผู้ท่องเที่ยวหาที่เกิดแสวงหาที่เกิดผู้ไร้ญาติขาดมิตรจงอธิษฐานรับบุญ เมื่อได้บุญแล้วตกทุกข์ให้พ้นจากทุกข์มีสุขให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป มีความสุขแล้วมีอานุภาพแล้วโปรดปกป้องคุ้มครองพวกพี่น้องลูกหลานญาติมิตรทั้งหลาย ให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญในพระสัทธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ